คุณเคยรู้สึกไหมครับว่ามีบางทีมฟุตบอลที่มันตราตรึงอยู่ในใจ ไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นแชมป์ลีกสูงสุด ไม่ใช่เพราะเขามีประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่100 ปี แต่เป็นเพราะเรื่องราวของเขา มันโคตรจะเหมือนหนังเลยล่ะครับ มีจุดเริ่มต้นที่ไม่มีใครรู้จัก มีช่วงเวลาที่พุ่งทะยานขึ้นไปแบบสุดขีด มีซูเปอร์สตาร์เต็มทีม แล้วก็มีจุดจบที่น่าใจหาย วันนี้เราจะย้อนเวลากลับไปในยุค 90 กันครับ ยุคที่กัลโช่เซเรียอาคือลีกฟุตบอลอันดับหนึ่งของโลก และเราจะคุยกันถึงทีมทีมหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นยักษ์ใหญ่ ผู้ท้าทายอำนาจของทุกทีม ทีมที่ชื่อว่าปาร์ม่าครับ ก่อนยุค 90 เนี่ยนะ ถ้าคุณไปถามแฟนบอลอิตาลีว่ารู้จักปาร์ม่าไหมครับ ส่วนใหญ่อาจจะส่ายหัว หรือไม่ก็บอกว่า อ๋อ ทีมนั้นน่ะเหรอ คือพวกเขาเป็นแค่ทีมบ้านๆครับ วนเวียนอยู่เซรีบี เซรีซีมาเกือบ 80 ปี ไม่เคยได้ขึ้นมาหายใจบนลีกสูงสุดเลยแม้แต่ครั้งเดียว เป็นแค่ทีมไม้ประดับในแคว้นเอมิเลียโรมันยาที่มีชื่อเสียงเรื่องชีส พาร์มาแฮม หรือคิตกีอย่างแวร์ดี้มากกว่าเรื่องฟุตบอลด้วยซ้ำไปครับ แต่แล้วทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปครับ จุดเปลี่ยนมันอยู่ที่ชายคนเดียวเลย ชื่อของเขาคือคาลิสโต ตันซี่ ตันซี่เนี่ยนะ ไม่ใช่แค่นักธุรกิจธรรมดาครับ แต่เขาคือเจ้าของอาณาจักรผลิตภัณฑ์นมขนาดยักษ์ที่ชื่อว่าพามาลัต คุณนึกภาพตามนะครับ บริษัทนมที่ครองตลาดอิตาลีเกินครึ่ง มีโรงงานเป็นร้อยแห่งทั่วโลก แล้วตันซี่เนี่ยเขาเป็นคนปาร์ม่าโดยกำเนิด เขามองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นครับ เขามองว่าไอ้สโมสรฟุตบอลเล็กๆ ในบ้านเกิดเนี่ย มันคือป้ายบิลบอร์ดเคลื่อนที่ชั้นเยี่ยม ที่จะเอาโลโก้ของพามาลัดไปแปะไว้บนหน้าอกของเหล่าซูเปอร์สตาร์และถ่ายทอดสดไปทั่วทุกมุมโลกเลยล่ะครับ พอประธานสโมสรคนเก่าเสียปุ๊บ ตันซี่ก็เทคโอเวอร์สโมสรทันทีในปี 1990 ครับ มันไม่ใช่แค่การซื้อทีมฟุตบอล แต่มันคือการหลอมรวมจิตวิญญาณของปาร์ม่าเกาโชเข้ากับพามาลัด เงินทุนมหาศาลจากอาณาจักรนมถูกฉีดเข้ามาแบบไม่อั้นเลยครับ และจิ๊กซอว์ชิ้นแรกที่ตันซี่เอาเข้ามาก็คือผู้จัดการทีมโนเนมในตอนนั้นที่ชื่อว่าเนวิโอ สกาล่านั่นเองครับ สกาล่า โอ้โห ไอหมอนี่มันของจริงครับ เขาเข้ามาเปลี่ยนทีมธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นทีมที่มีแท็กติกสุดล้ำในยุคนั้นเลยนะ ระบบ 5-3-2 ที่โคตรยืดหยุ่น เวลาบุกก็ปรับเป็น 3-5-2 วิงแบ็กสองข้างอย่างเบนนาริโวกับดีคีอาร่านี่วิ่งกันปอดเหล็กเลย เติมเกมมันหยด มันเป็นฟุตบอลที่เร็ว แรง และเกมสวนกลับนี่คมกริบ เรียกได้ว่าฉีกตำราฟุตบอลอิตาลีที่เน้นเกมรับเหนียวๆทิ้งไปเลยล่ะครับ แล้วผลลัพธ์มันก็มาทันทีเลยครับ ฤดูกาลแรกที่สกาล่าคุมและตันซี่อัดฉีดเงิน ปาร์ม่าสร้างประวัติศาสตร์ เลื่อนชั้นสู่เซเรียอาได้เป็นครั้งแรกในรอบ 77 ปีเลยนะครับ พระผู้ช่วย จากทีมที่ไม่มีใครรู้จัก ตอนนี้พวกเขาได้ก้าวขึ้นมาอยู่บนเวทีเดียวกับเอซีมิลาน ยูเวนตุส อินเตอร์มิลานแล้วล่ะครับ เทพนิยายมันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเองครับ พอขึ้นมาลีกสูงสุด ปาร์ม่าก็ไม่รอช้าเลยครับ ปีแรกจบอันดับ 6 ได้ไปเตะบอลยุโรปเฉยเลยครับ แล้วหลังจากนั้นคือยุคของการล่าแชมป์ของจริงแล้วครับ ปี 92 คว้าแชมป์เมเจอร์แรกในประวัติศาสตร์สโมสร โกปาอิตาเลีย ด้วยการล้มยักษ์ใหญ่อย่างยูเวนตุส ปี 93 ไปไกลถึงเวมบลีย์คว้าแชมป์คัพวินเนอร์สคัพไม่พอครับ ปีเดียวกันนั้นล้มดรีมทีมเอซีมิลานคว้าแชมป์ยูโรเปียนซูเปอร์คัพอีก แล้วก็ปิดท้ายยุคของสกาล่าด้วยแชมป์ยูฟ่าคัพในปี 95 บ้าไปแล้วครับ ภายใน 5 ปี ทีมจากเซรีซีกลายเป็นเจ้าพ่อบอลถ้วยของยุโรปไปเลยครับ ความสำเร็จพวกนี้มันไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ แต่มันมาพร้อมกับการมาถึงของเหล่าซูเปอร์สตาร์ ผู้รักษาประตูแชมป์โลกจากบราซิล คลาวดิโอ ทาฟาเรล กองหน้าสวีเดนสุดฉลาดโทมัส โบรลิน และที่ขาดไม่ได้เลยคือ 2 ตัวรุกที่แฟนบอลยุค90ต้องรู้จักกันดีครับ นั่นคือฟาวสติโน อัสปริยา ไอเสือดำจากโคลอมเบีย คนนี้ลี้ลับแพรวๆเดาทางไม่ได้เลยทั้งในสนามและนอกสนาม และช็อตแจ้งเกิดของเขาคือการซัดฟรีคิกปลิดวิญญาณหยุดสถิติไร้พ่าย 58 นัดของเอซีมิลานลงได้ อีกคนคือจันฟรังโก โซลา เพลย์เมเกอร์ร่างเล็กทายาทของมาราโดน่าที่นาโปลี คนนี้คือศิลปินลูกหนังของจริง ยิงเป็นว่าเล่นเลยครับ มันเป็นยุคที่การดูปาร์ม่าเล่นเหมือนกับดูหนังแอคชั่นฟอร์มยักษ์เลยครับ คุณไม่มีทางรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป แต่มั่นใจได้เลยว่ามันแน่นอนและพวกเขาพร้อมจะล้มได้ทุกทีมจริง ๆ ครับ แต่มันมีถ้วยหนึ่งที่พวกเขายังขาดไปครับ ถ้วยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอิตาลี สกูเดโตหรือแชมป์ลีกนั่นเองครับ แต่การเป็นแค่เจ้าพ่อบอลถ้วยมันก็ยังไม่พอสำหรับตันซี่ครับ เขามองสูงกว่านั้น เขามองไปที่บัลลังก์แชมป์ลีก และเพื่อไปให้ถึงจุดนั้นในปี 1996 สโมสรจึงตัดสินใจเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยครับ อันเชลติมาพร้อมกับปรัชญาใหม่เลย เข้มงวดสุดๆ กับระบบ 4-4-2 ไม่มีที่ว่างสำหรับความยืดหยุ่นเหมือนยุคสกาล่า ทุกคนต้องเล่นตามระบบเป๊ะๆเลยครับ แล้วความยึดมั่นในระบบนี้แหละครับ ที่นำไปสู่หนึ่งในการตัดสินใจที่แฟนบอลยังคงถกเถียงกันมาจนถึงทุกวันนี้ นั่นคือการปฏิเสธที่จะเซ็นสัญญากับเทพบุตรเปียทองคำโรเบโต บาจิโอ ครับผม คิดดูสิครับ บาจิโอตอนนั้นคือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลก แต่เขาอยากเป็นเพลย์เมเกอร์หมายเลข10ซึ่งมันไม่มีในระบบ 4-4-2 ของอันเชลอตติ อันเชลอตติก็ปฏิเสธไป หลายปีต่อมาเขายอมรับเองเลยว่า โคตรพลาดที่ทำแบบนั้นเลยครับ ความดื้อด้านทางแท็กติกครั้งนั้นทำให้โซล่าย้ายไปเชลซีด้วย เพราะสไตล์ของเขาไม่เข้าระบบนั่นเอง แต่ก็น่าแปลกนะครับ ในความเข้มงวดนั้น ปาร์ม่ายุคอันเชลอตติกลับเป็นทีมที่ใกล้แชมป์ลีกมากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยครับ ฤดูกาล 1996 ถึง 1997 พวกเขาขับเคี่ยวกับยูเวนตุสของมาเชโล ลิปปี้ได้อย่างสุดมัน ก่อนจบด้วยตำแหน่งรองแชมป์ห่างจากแชมป์แค่ 2 คะแนนเท่านั้นเองครับ มันคือความเจ็บปวดที่สุด เกือบจะถึงฝั่งฝันอยู่แล้วเชียว หลายคนบอกว่าถ้าวันนั้นมีบาจิโออยู่ในทีม บางที 2 คะแนนที่ขาดไป อาจจะถูกเติมเต็มก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ล่ะครับ ถึงแม้จะพลาดแชมป์ลีก แต่ยุคอันเชลอตติก็ได้สร้างมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดชิ้นหนึ่งไว้ด้วยนะครับ นั่นคือกำแพงเหล็ก แผงหลังที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกณเวลานั้นเลยก็ว่าได้ ผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่เพิ่งขึ้นมาจากทีมเยาวชน จานลุยจิ บุฟฟอน เซนเตอร์แบ็กฝรั่งเศสจอมแกร่ง ลิเลียนตูรัม และเซนเตอร์แบ็กของอิตาเลียนชาวไทยที่อ่านเกมขาดด้วย นั่นคือฟาบิโอ กันนาวาโรสามคนนี้คือตำนานของโลกฟุตบอลในเวลาต่อมาเลยครับ ส่วนแดนหน้าก็ได้คู่หูเพชฌฆาตคู่ใหม่ เฮอร์นันเครสโป กับเอนริโก เคียซา ปาร์ม่ากลายเป็นทีมที่สมดุลสุดๆ ทั้งรับและรุกเลยครับ แล้วก็มาถึงจุดพีคสุดครับ ฤดูกาล 1998 ถึง 1999 ภายใต้การคุมทีมของอัลเบโต มาเลซานี นี่คือปาร์ม่าเวอร์ชันที่ดีที่สุด สมบูรณ์ที่สุดเลยครับ ไล่ชื่อมาแต่ละตำแหน่งนี่คือระดับโลกทั้งนั้นเลยครับ บุฟฟอน ตูรัม กันนาวาโร เวรอน ดีโนบาจิโอ เครสโป เคียซา โอ้โห และพวกเขาก็ระเบิดฟอร์มเทพกันเลยครับ คว้าดับเบิลแชมป์บอลถ้วยกันไปเลย โกปาอิตาเลีย และยูฟาคัพสมัยที่ 2 ที่นัดชิงถล่มมักเซไป 3-0 แบบเหนือชั้น แถมด้วยซุปเปอร์โคปาอิตาเลียนาอีกใบ ปิดท้ายปีนั้นด้วย 3 แชมป์อย่างยิ่งใหญ่ มันคือจุดสูงสุดของเทพนิยายเรื่องนี้แล้วจริง ๆ ครับ แต่คุณรู้ไหมครับว่า ในขณะที่แฟนบอลกำลังเฉลิมฉลองกันในสนาม พายุลูกใหญ่ที่สุดกำลังก่อตัวขึ้นในห้องประชุมของพามาลัด ช่วงปลายปี 2003 ความจริงที่ถูกซุกซ่อนไว้ใต้พรมมานานก็ถูกเปิดโปงครับ อาณาจักรพามาลัดที่ดูยิ่งใหญ่ แท้จริงแล้วมันคือการฉ้อโกงทางการเงินครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ยุโรป มีการค้นพบหลุมดำในบัญชีมูลค่า 14,000 ล้านยูโรครับ มันคือบ้านที่สร้างจากกระดาษ ภาพลักษณ์ที่สวยหรูทั้งหมดถูกสร้างขึ้นจากการตกแต่งบัญชี คอร์รัปชัน ตัวของคาลิสโตตันซีเองยอมรับว่ายักยอกเงินบริษัทไปใช้ส่วนตัวกว่า 800 ล้านยูโรครับ ทุกอย่างพังทลายลงในพริบตาเดียวเลยครับ ตันซี่ถูกจับ อาณาจักรนมล้มละลาย และแน่นอนครับ สโมสรฟุตบอลปาร์ม่าในฐานะสินทรัพย์ของพามาลัตก็ถูกประกาศล้มละลายตามไปด้วยในปี 2004 ยุคทองได้สิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการแล้วครับ ซูเปอร์สตาร์ที่เหลืออยู่ถูกเทขายทิ้ง บุฟฟอนกับตูรามย้ายไปยูเวนตุส กันนาวาโรย้ายไปอินเตอร์มิลาน ทีมแตกสลายไปเลยครับ และที่น่าเศร้าที่สุดคืออะไรคุณรู้ไหมครับ ในปี 2015 สโมสรล้มละลายซ้ำอีกรอบ หนักถึงขั้นต้องถูกปรับตกชั้นไปเริ่มใหม่ในลีกเซรีดี ลีกสมัครเล่น และที่บีบหัวใจที่สุดก็คือ ถ้วยรางวัลแห่งความสำเร็จทั้ง 8 ใบ ความทรงจำและความภาคภูมิใจที่เคยหล่อเลี้ยงคนทั้งเมือง ถูกนำออกประมูลขายทิ้งเหมือนของเก่าไร้ค่า มันคือฉากจบที่น่าสลดใจที่สุดของเรื่องราวที่เคยยิ่งใหญ่เรื่องนี้เลยครับ
ถึงแม้ปาร์ม่าจะไม่เคยได้แชมป์สกูเดตโตนะครับ แต่เชื่อนะครับ พวกเขาคือหนึ่งในทีมที่แฟนบอลทั่วโลกจดจำและรักมากที่สุด เป็นทีมที่ 2 ของใครหลาย ๆ คนเลยทีเดียวครับ มรดกของพวกเขาไม่ได้อยู่แค่ในตู้โชว์ถ้วยรางวัล แต่มันคือสไตล์การเล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจ คือชุดแข่งสีเหลืองน้ำเงินคาดกลางอกอันเป็นเอกลักษณ์ และคือเรื่องราวสุดโรแมนติกของทีมเล็ก ๆ ที่กล้าลุกขึ้นมาท้าทายยักษ์ใหญ่ครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ปาร์ม่าคือโรงเรียนที่ผลิตตำนาน บุฟฟอน คันนาวาโร ทูราม 3 คนนี้ไปคว้าแชมป์โลกด้วยกันในปี 2006 เครสโปกลายเป็นเจ้าของสถิติค่าตัวแพงที่สุดในโลก ส่วนอันเชลอตติก็กลายเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ปาร์ม่าคือเวทีแจ้งเกิดของพวกเขาอย่างแท้จริงเลยครับ เรื่องราวของอิล กรันเด้ ปาร์ม่าจึงเป็นทั้งเทพนิยายและโศกนาฏกรรมในเรื่องเดียวกัน มันคือบทเรียนราคาแพงที่สอนให้โลกรู้ว่า ความสำเร็จที่สวยงามในสนามอาจถูกสร้างขึ้นบนรากฐานที่เปราะบางที่สุด แต่ถึงแม้รากฐานนั้นจะพังทลายไปแล้ว ความทรงจำถึงฟุตบอลที่สวยงาม และชื่อของเหล่านักเตะในตำนานจะไม่มีวันถูกลบเลือนไปจากใจของแฟนบอลตลอดไปครับ